กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี หนุ่มอีสานอินดี้ครับ
สาวอีสานจ้า
ครับ วันนี้หนุ่มสิพามากิน
ส้มตำกับ
ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่ง
กระปู ข่อยกระปูเอ้ยน่ากินเลยค่ะ
กับขั่วกับปู กับผักยั่วๆพี่น้องตำบักหุ่งตอนเที่ยงพี่น้อง มามา
มา
มากินน้ำนมครับ
อืมอีกระปูกับตาแซ่บค่ะพี่น้อง
กินข้าวสวยพี่น้องข้าวสวย
ของโปรดเด้นี่พี่น้อง
พี่น้องเนี่ย
ของโปรดสาวอีสาน
ตำบักหุ่งตอนเที่ยงพี่น้องยั่วก็ปู ปูขวดพี่น้อง
อืมปูก็แซ่บ
กระปูกระปู
โอ้ย พี่น้องไก่บิน <laughs>
กับ กระปูขวไม่พี่น้องกระปูก้นไม่ไม่มาขวกับตำบักหุ่งพี่น้อง อ่ะยั่วๆแซ่บ มันมันพี่น้อง มันคัก
อืมพี่น้องตำบักหุ่งก็สุดยอดเลยมื้อนี้ฝีมือไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มตำ ตำบักหุ่งให้กิน <laughs>
ขัวกระปูกับตำบักหุ่งพี่น้องเคยกินบ่
อืมพุ่นน่ะ เหลียงหุยเลยพี่น้องอืม แซ่บ อืมแซ่บคัก
สวยเหมือนกันพี่น้องสวยเหมือนกันตำบักหุ่งครับยั่วๆแซ่บๆนะ ดอกไม้พี่น้อง
อืม ดอกอัญชัน
ดอกไม้ ดอกอัญชัน
อืมแซ่บพี่น้อง อืมตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาปูมันมันพี่น้อง
แล้วเขาแล้วให้แล้วหน้าแล้วไปกลนกระปูพี่น้องเอ้ยกระปูหลายๆ
อยากมาทางพี่เด้อค่ะมากินน้ำสาวอีสาน
เอามาขัว ขัวกับตำฮวง มันคักพี่น้องกระปูอะไร
หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวมื้อนี้หนาวแฮง
ดองกระปูก็กินกับเขาพี่น้องจำดองมันมันมัน เอาคำเขาจำดองมัน อืม ดองมันแซ่บๆพี่น้องมันมัน อืม
ป้าอย่าหนุ่มแซ่บคักกันบ่
แซ่บดองกับปูพี่น้องมันมัน มันปู มันปูแซ่บพี่น้องเอามาลาบก็ได้
มื้อใหม่สาวอีสานสิลาบก่อน
อันมันมาลาบ ลาบปู
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ทำหุงไปเผ็ดจังหน่อยพี่น้องบัด ถือกันตะนายกับ
ตำบักหุ่งใส่มะกอกเด้อพี่น้อง แซ่บครับมะกอก
กัวกับปู จังซี่พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านน้องเฮา กินง่ายๆพี่น้อง
เผ็ดคักพี่น้องเผ็ดเผ็ด
กินง่าย ตำหุงกับขัวกับปูพี่น้องกินแบบง่ายๆเมนูมีเท่านี้พี่น้องมัน
กระปูมันพี่น้อง ยังห้วยอยู่ เผ็ด
พิตว่าผักว่าหลายพี่น้องมื้อนี้
เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง น้ำตาไหล เบิ่งน้ำตาไหลด้วย เผ็ดคัก
ยังไงดีพี่น้องลาบ ลาบกับปู
ไอ้หนุ่มเขาไม่กินกันนะเผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดคัก ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง
อืมยองกับปูเนาะ
สาวอีสานเผ็ดแห้ง
อืมน้อง
ต้องได้กินข้าว
กับปูกินได้หอดดองกินได้หอด
มึงตาตาน้ำตาเลยเลยพี่น้อง เผ็ด
มันครับ
เผ็ดแห้ง เผ็ดคัก แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องทั้งไห้ น้ำตาไหลพี่น้อง <laughs>
พี่น้องมาน้องกิม
อืมจำตองปูกันพี่น้อง
น้องกิมนุ่มครับพี่น้องนี่ยังกินน้อยเนาะ กินแบบง่ายๆพี่น้องตำบักหุ่งกับ กั่วกับปู อาหารอีสานบ้านนอกครับพี่น้องเอ้ย หากินตามธรรมชาติเฮาล่ะ หาเห็ดกินเห็ด งาเกี่ยวข้าว มันก้นกับปูพี่น้อง ก้นกับปูนา
ปูหน่อยคำละตัวละตัว <laughs> พวกเขาก็เงียบพี่น้อง <laughs> เผ็ดหลาย ปั้นเขาก็บ่ได้ เผ็ดพี่น้องเผ็ด
ถ้าได้กินของใหม่พี่น้อง กินของเก่าอยู่
เผ็ดหลายน้ำตาไหล <laughs>
กินทั้งไห่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งตาเบิ่งตาตาโลดพี่น้องสิติดกันเบิดล่ะ
กินทั้งไห่ ขอบคุณพี่น้องเนอะที่มาติดตามรับชมครับ เป็นกำลังใจให้กัน
อย่าลืมกดให้สาวอีสานนี่เด้อจ้า
กดไลค์กดแชร์พี่น้องเนอะกดติดตามพี่น้องเนี่ยเข้ามาเบิ่งแล้ว
เป็นกำลังใจให้สาวอีสานนี่เด้อจ้า
ปูแม่พี่น้อง ปูแม่เขาวันมันมันบ่ ปูผูหรือแม่มัน อืม มันกันพี่น้อง เหลืองหุ้ยอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามพี่นม เป็นกำลังใจให้นมมาคิดคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน ได้ข่าวมันข่าวหลายๆมันมันครับ